คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามความฝันของคุณลุงฝันแม่นนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณลุง ก็เข้า8338นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะแอดเชื่อว่า FC หลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยความฝันของคุณลุงนะคะ ซึ่งวันก่อนแอดก็มาหาคุณลุงแล้วรอบหนึ่งนะคะก็นำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นตัวเลขนั่งภาวนาเอานะคะท่านผู้ชมซึ่งคุณลุงก็ให้ไปแล้ว3ตัวนะคะ วันนี้ฝันใหม่ล่าสุดนะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยอยากจะมาตามตัวเด็ดๆจากคุณลุงฝันแม่นไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะคะว่าคุณลุงฝันดีอะไรยังไงบ้างนะคะตามแอดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตายาย
ค่ะจะเอามือลงได้แล้วค่ะคุณลุงพอดีมี
<laughs> แม่
FC ให้แอดมาตามความฝันของคุณลุงให้ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความฝันอ่ะ
อ๋อไม่ยังไม่ฝันบอกคุณลุง
นี่ไม่ใช่ความฝันนะ30นี่ไม่ใช่ความฝันนะ
อ๋อ
เขามากระแทกตีนเลยนะกระมุนจับจึงปุ๊บ
อ๋อ
ปุ๊บที่น่ะ
ค่ะ
เอาปลามาให้3 ตัวปลาตายหมด
อ๋อ
นี่แหละ ผมมัดว่า
อ๋อ
3003
แม่ช้างบอก3003
แต่830นี้ เอาองเขา
ปลาก็เป็ดค่ะคุณลุงอ๋อ
ปลาก็แปดเนาะเมื่อ
เห็นว่ายังไงบ้างคะคุณลุงเคย
แม่คุณบุญเจนาม
ค่ะเคยยายกีทายยังนานละหะยายกิโมกีทายยังนานละหะยายช้างเข้ามาเขาบอกว่ายังไงบ้างคะกี่ปรับยังนานละ
ฮะ ใช่ใช่จอมต้องคอดวีติเอ้ยอย่าน่าดู
ยายตันไรกิโมกีทายยังนานละ
อ๋อ เขาว่า ออกพรรษาแล้วไม่ได้อยู่
อ๋อ
เขาจะไปละแต่เขาไม่ทิ้งที่นี่หรอก
อ๋อยาย
มันโจตาเต
อ๋อยายจะไม่ทิ้งตาไปไหนเนาะ
เขาอยู่กับตาตลอดจะนะ
อ๋อยายช้างจะอยู่กับคุณลุงตลอดเนาะ
แต่เขาต้องลาดตระเวน เที่ยวให้ลูกกินจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ลำพังตา ตาไม่รู้อาหารของช้าง
ค่ะ
เจ้ายางกันนะ
แม่ช้างต้องเดินหาอาหารให้ลูกช้างกินเนาะ
เออ เจ้าหอย
ค่ะ ก็เลย
เออ นี่หอย
ค่ะ ก็เลยแม่ช้างไม่ได้อยู่กับที่เนาะ จะลาดตระเวนไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ก็ไม่ทิ้งคุณลุงเนาะ จะอยู่กับคุณลุงเนาะ
นะ เดี๋ยววันไหนเขาบอก แล้วตาจะบอกอีก
อ๋อ
เดี๋ยววันไหนเขาบอก เบอร์ออกแล้วบอก เบอร์ยังไม่ออกก็บอก
อ๋อ
ถ้าเขาบอก แต่เขาไปใช่ไปเที่ยว
อ๋อ ค่ะ
เขาไม่มีโอกาสบอก
คุณลุงก็ได้สื่อสารกับยายช้างเนาะ
โอ้
แน่ ลุง เคยคลวนเกี้ย เคยคลวนยายอะ
ฮะ
เห็นเป็นตัวช้างเลยใช่ไหมคะ คุณลุง เคยรูปตันไรเนี่ย เคยรูปตันไรโม่เนี่ย
โม่เอ้ย
เป็น แปลงร่างเป็นช้างใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละ ฉันเนี่ย
อ๋อ เดิน
มองเราพี่เนี่ย
อ๋อ
ก็มันก้นกี้
อ๋อ
มันก้นกี้ใช่ไหม
ค่ะ คุณลุงก็บอกว่าเมื่อคืนได้ไปนั่งภาวนาสื่อสารกับ
กระแทกตีน
สื่อสารกับยายช้างเนาะ แล้วก็ยายช้างก็มาหาคุณลุงจริงๆ เนาะ แล้วก็กระแทกตีนใส่ ให้คุณลุงได้ยินเนาะ กระแทกใส่ลุงให้ลุงได้ยินเนาะ อ๋อ แล้วแม่ช้างว่ายังไงบ้างคะคุณลุง ยายกีไทยยังน่าละยาย
ยายกีไทยน่าละ กินน้องตู้ เที่ยวติด
อ๋อ
ตู้ ตู้ตกมัด ตกมัดเลย
กีปรับเลขเอ้ยอะ
ปรับหอ ปรับอยู่มัน
กีปรับไทยยังหน้า
ปรับจากกินมาโนจะกินน้องตู้ติดน้องตู้นู่นนะ
อ๋อ
เขตสยามแดนต่อแดน
อ๋อ
เนี่ย เล่นตาเอ้ยนาได้อยู่
อ๋อ
กีตา เออ นี่ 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 นี่
บอกว่ายายช้างอยู่ไม่เป็นที่นะคะ ท่านผู้ชม
คิดเคยไปเกิดผัวก็ตายนะ
อ๋อ คิดถึงแฟนของยายเนาะ เขตสยามต่างแดนบอกคุณลุง
เออ เขตสยามแดนต่อแดน
อ๋อ เขตสยามแดนต่อแดนค่ะ ท่านผู้ชม คุณลุงบอกว่าคุณยายก็จะไปลาดตระเวนแถวเขตสยามเนาะ เนาะลุงเนาะ เพราะว่าคุณยายก็เดินไกลเนาะ
เวลาตาก็ได้ไง นี่มันได้หนึ่งกีนี่ไง
อ๋อ ยายบอกเนาะ ที่จริง
มันน้องแม่นี่ไง
ค่ะ
เวลามันก็ยังดี
ที่จริงคุณลุงก็ไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ได้มารู้กับยายช้างมาบอกนะคะ ท่านผู้ชม
ราเฮียเจ้าหนู ส่งให้ มันจะระเบิดจ้ะ
โอ้
ตามเขตนะ
เขตสยามเนาะ
อันนี้เขตชายแดน แม่เจ้าตัวบ้าน
อ๋อ เขตชายแดน ยายช้างจะออกไปหากินแถวเขตชายแดนนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปไกลมากเนาะ ตัวชยายจะนับเนาะ สนะกิเยอะ กิเยอะไอ้มออ้อยค่ะ ยาย กิเยอะไอ้มออ้อยอ่ะ
ទេថាអត់ទៅ
อ๋อ
អត់តែជក់តងបីតែងឹបអស់តែងឹបហើយថាស៊ីទៅគឺថា
อ๋อ
មិនទាន់ជួយទេច
อ๋อ
ា
ค่ะ คุณลุงบอกว่าได้สื่อสารกับยายช้างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ยายช้างเอาปลาช่อนเนาะปลาช่อนเนาะลุงเนาะ
ថា បើសិនណាចេះថាថៃឃើញយ៉ាងភយើងចឹងអញថាឲ្យមើលឯង
ปลา อ๋อ
រូបគេណា
อ๋อ
រូបគេណាថាមិនต้องរូបទៅថាមិនต้องរូប ប្លែងគេរូបនេះណា
อ๋อ
អឡអឡអឆ្នាំ
โอ้ละออจะนับ คุณลุงบอกว่ายายช้างสวยมากถ้ามีโทรศัพท์คุณลุงว่าจะถ่ายรูปยายช้างมาให้ดูนะคะเพราะว่าคุณลุงก็เห็นยายช้างจริงๆนะคะท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่าแม่ช่างจริงหรือเรื่องอะไรมา
เห็น เห็นตัวจริงๆเลยเนาะลุงเนาะ คือนั่งภาวนาแล้วก็ยายช้างมาหาจริงๆเนาะ
นะ ไม่รู้ว่าแม่ช่างจริงหรือแม่เป็นไรไม่รู้
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วก็แม่ช้างเอาปลามาให้คุณลุงเนาะนากิกันไตรโมยังนา
จนนั้นได้เกี่ยวลานาเด้ง
อาทาเบียมหนึ่งเมื่อไอ้ฮะ
มองบิมบิมมาดูตาม
อ๋อ อ๋อคุณลุงก็เอาแบมือรับแบบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อคุณลุงบอกว่า
ถ้าน้อง
คะ
ถ้าน้องเธอซีใจไอ้อ้อนเพีย
อ๋อค่ะ
มาเจียวอย่า
จ้ะ คือคุณลุงบอกว่า ได้สื่อสารกับแม่ช้างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แม่ช้างคาบปลาช่อนมาให้3 ตัวนะคะคาบมากับปากเนาะแม่ช้างคาบมากับปากเนาะลุงเนาะ กี่คาบโมหนึ่งเมื่อเนาะ เนาะ
นาย ใช่ก็ นาย
จ้า แม่ช้างนะกี่คาบโมหนึ่งเมื่อเนาะ
นะ
แม่ช้างก็คาบปลามาให้คุณลุง3 ตัวคือปลาช่อนเนาะ
ข้า เจ้า
ปลาช่อน3 ตัวเนาะลุงเนาะ
ปลาช่อนปลาช่อน
แต่ว่า ปลาตายเนาะ
ปลาตาย
ปลาตายอ๋อ
ตอนนี้นี่โมตกใจปลาตายนี่แหละตกใจนะ
อ๋อคุณลุงก็เลยตกใจปลาตายเนาะแต่ยายช้างบอกว่ากินได้ยังไม่เน่าเนาะ
แต่มันยังไม่เน่ามันยังไม่เน่า
ซีบ้านเนาะซีบ้าน ยังกินได้เนาะ
กินได้
คุณลุงได้กินไหมคะได้กินไหมคะ
เขาตายแล้วกิน
โอ้คุณลุงได้กินค่ะท่านผู้ชม
ไม่เน่า
แสดงว่ายายช้างเอาโชคมาให้คุณลุงเนาะยายช้างเอาโชคมาให้เนาะ อ๋อก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันพิจารณาดูนะคะสำหรับ ตัวเลขของคุณลุงที่ว่าสื่อสารกับยายช้างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณลุงก็เห็นจริงๆนะคะคุณลุงบอกว่าไม่ได้ฝันนะคะคุณลุงก็ได้ไปสื่อสารกับยายช้างยายช้างก็มาหาคุณลุงจริงๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เอาปลามาให้คุณลุง3 ตัวคือปลาตายแล้วนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะแล้วลุงยายกี่ปรับเลขหน้า
ฮะ
ยายกี่ปรับเลขหน้า
ប្រាប់ថាគេឡងទៅ
ទេ លេខណា គេប្រាប់លេខណា
ប៉ុន្តែអើយ តែគេលេខ
ស្នេហ៍យាយ គេប្រាប់លេខណាយាយอะ
ก็บอกแล้ว เมื่อกี้บอกว่า จ้ะ ไม่ได้ว่าอะไรเลย นั่นน่ะ
อ๋อ
គេឡងទៅ
จ้ะ
គេឡងទៅ គេប្រាប់ថា គេអត់ใจไปพี่หน่อย
อ๋อ
អត់ใจไป គេកិនមកប្រាប់ จ้ะ អូយ មកទៅស៊ីគេ อ๋อ ប្រាប់ថា มันจะช่วยเจ๊
จ้ะ คุณลุงก็ได้กินเนาะ แสดงว่าจะได้โชคค่ะคุณลุง ยายช้างเอาโชคมาให้เนาะ อ๋อ อ่ะ คุณลุงโชว์ FC หน่อย เพราะว่ากัน นี่นะคะ ท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของคุณลุงที่สื่อสารกับยายช้างนะคะ ท่านผู้ชม ยายช้างมาบอกนะคะ แล้วก็เอาปลามาให้สามตัวนะคะ ยายช้างบอก 30 เนาะลุงเนาะ อ๋อ ยายช้างบอก 3003 นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่า
นะ
คะ
แต่แปดเองตังเด้อ
8 แอดตีเองค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าที่จริงคุณลุงก็ให้แต่ 3003 นะคะ ซึ่งจะตรงกับตัวเลขของป้าหยัดค่ะลุง ត្រូវនឹងលេខបងយ៉ាត់เนาะ ตัวเดียวกันเลยเนาะลุงเนาะ โอ้ย เหลือเชื่อจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขของคุณลุงกับเลขป้าหยัดก็จะตรงกันเป๊ะนะคะ ท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะ ก็แอดก็ลองตีความฝันของคุณลุงนะคะ ไม่ใช่ฝันนะคะ คือสื่อสารกับยายช้างได้นะคะ แอดก็จะตีเป็นปลาก็เป็นเลข 8 นะคะ สามตัวก็เป็นเลข 3 นะคะ แล้วก็ตายเป็นเลข 0 นะคะ ถ้าจับสามตัวก็คือ 830 นะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นได้มี 3003 8008 แล้วก็ 3883 นะคะ ก็ 8338 จะเป็นตัวเก่าเนาะลุงเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มาตามความฝันของคุณลุงไปฝากกับ FC ทุกท่านแล้วนะคะ แอดเชื่อว่ายายช้างจะมาให้โชคกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ เนาะลุงเนาะ ត្រូវคุณลุง มั่นน่ะ มั่นน่ะ
ฮะ
มั่นใจไหมคะ โอ้ คุณลุงยกนิ้วโป้ให้ค่ะท่านผู้ชม มั่นใจเนาะ
มัน 30
มั่นใจ 30 อ๋อ คุณลุงก็มั่นใจ 30 นะคะ ท่านผู้ชม
ถ้ามันไม่มา 30 มันก็มา 08
อ๋อ ถ้าไม่มา 30 ก็มา 08 เนาะ ค่ะ คุณลุงก็มั่นใจในความฝันนะคะ หรือว่าที่คุณลุงสื่อสารได้นะคะ ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่ะ คุณลุง អុយពរគីខ្លះ អុយពរគី អុយពរគី
อ๋อ
ให้พร ให้พร
สาธุ ให้
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะคุณลุง
ให้ គេមានតែមានប្រពន្ធហើយណែ
จ้ะ
គេមានតែមានប្រពន្ធហើយ មានកូនហើយ
มีค่ะ
សាធុ សូមឲ្យពរយកវិញឯង ចានចង់ប្តីចង់ប្រពន្ធ អូ ผู้ไทยบ่
จ้า คนดู นักមើល អោយนักមើល นักមើលคลิป គេត្រូវเบอร์
ขอให้ลูกหลานทุกคนสบายดี
จ้า สบายดี
และมีครอบครัวมีความสุข ค่ะ ตลอด
อ๋อ
ตลอดปีนี้แหละ อ๋อ ตลอดไป สาธุ
អោយត្រូវเบอร์ផងล่ะ
ให้เขาถูกหวยถูกเบอร์ด้วย
อ๋อ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณคุณลุงมากๆ นะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ จ้า ขอบพระคุณลุงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ สาธุ สวัสดีค่ะ
มาลอยคือ